สวัสดีครับทุกคน FC ของช้างป่าทองผาภูมิ วันนี้เราก็ออกมาติดตาม โขงช้างแม่ส้มนะของเนี่ยแม่ส้มเขาเป็น แม่แปลกเป็นผู้นำโขลง เข้ามายังทุ่งใหญ่นเรศวร ตอนเราก็ติดตามเข้ามาในป่า วันนี้ก็มากันหลายคนนะก็จะเป็นทีมเฝ้าระวังช้างป่าที่ผู้เยก็คือลุงป้อม ท่านหลวงปู่สาคร แล้วก็เป้ยทุ่งใหญ่คนขับรถคนที่เจอน้องข้าวต้มเป็นคนแรกแล้วก็ ทีมของผู้ช่วยออยบ้านห้วยเสือ แล้วก็คณะนะครับรวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ทหาร ที่อยู่ โครงการพระราชินีนะ แล้วก็เข้ามาติดตามด้วยกันมาดูด้วยกันนะ นี่เราก็เดินตามเข้ามาถึง ในป่านะที่สาเหตุที่เราเข้ามาได้เพราะว่าช้างชุดนี้เนี่ยเราเคยตามกันมานับ10 ปีนะตั้งแต่สมัยอยู่ห้วยภูจนมาอยู่ในสวนป่าทองผาภูมิ ข้ามฝั่งมาอยู่ทาง ผาอ้น จนข้ามแม่น้ำตรงบ้านจันเดขึ้นมา ผ่านมาเรื่อยๆตั้งแต่ตำบลสากรนิคม หมู่บ้านสะพานลาวหมู่บ้านภูเตยบ้านเหมืองสองท่อ ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านห้วยเสือ ตรงบ้านห้วยเสือเนี่ยมันเป็นบ้านสุดท้ายที่มีอาณาเขตติดกับทุ่งใหญ่นเรศวรนะ เราก็ตามเข้ามาดู มันไม่ง่ายเลยนะครับการที่เราจะตามเข้ามาดูช้างป่าแล้วก็ฝึกช้างป่าให้เขาเชื่องไม่ดุร้ายนะบางครั้งการที่เราเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นช้างป่าตะวันออกหรือช้างป่าสลับพระ เราคงเดินเข้าไปได้แต่ขากลับออกมาคงต้องนอนออกมา แต่นี่มันต่างกันตรงที่เป็นช้างป่าทองผาภูมิที่เรา ดูกันมานานนะ10 กว่าปีนะมันก็เลยคุ้นเคย นอกจากนั้นเราก็ยังตั้งชื่อนะในโขงนี้เราไม่ได้ตั้งชื่อทุกตัวนะ เราจะตั้งชื่อเฉพาะตัวที่มีจุดเด่นอย่างเช่นแม่แปลก แม่แปลกก็คือแม่ส้ม เดิมทีโขงนี้ยังมีแม่แหว่งอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับแม่ส้ม แต่ว่า2 ปีที่แล้วตกหลุมยุบตาย5 ตัวนะตรง บ้านเมืองสองท่อ ตายทีเดียว5 ตัวเลย ก็น่าเสียดาย มันเป็นธรรมชาตินะครับมันเป็น สิ่งที่เขาเลือกนะเราคงจะจัดการอะไรกับเขาไม่ได้ คือจริงๆถ้าเราไม่พบเจออะไรที่มัน เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราก็จะปล่อยเขานะไม่ไปยุ่งกับเขาเพียงแต่เข้าไปดูใกล้ๆไปสังเกตว่าเขามีอะไร ผิดปกติหรือเปล่า นะแต่ถ้าเขาหากินปกติเราก็พูดคุยกันธรรมดา นะดังนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปผลักดันไปขับไล่ด้วยวิธีการที่รุนแรงอาจจะใช้ปิงปองใช้ปืนใช้อะไร นะการที่เราไปผลักดันอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะทำให้ช้างเครียด แล้วก็ช้างดุ จนหันกลับมาทำร้ายผู้คนราษฎรที่ผ่านไปผ่านมาได้แต่ช้างโขลงนี้เนี่ยเราใช้วิธีการพูดจา มีอะไรเราก็พูดกัน เขาก็เดินหนีไปเองนะถึงแม้เราจะเดินเข้าไปในระยะ4เมตร5เมตรเขาหันมามองเขาก็จะเดินหนีเรียกให้อยู่ยังไงก็ไม่อยู่นะบางทีเขาก็แอบมาดู อย่างเมื่อคืนเนี่ยเราดับไฟรถหมดเลยมืดตื้อเลย พอได้ยินเสียงแก๊บก็เปิดไฟส่องก็เห็นตาป้อมแบงบ้องแบง อยู่หน้ารถนี่เองนะ เสร็จแล้วเขาแอบดูแล้วพักหนึ่งเขาก็เดินหนีนะอันนี้ก็คือลักษณะนิสัยของช้างที่เราฝึกมาอย่างนี้นะ ก็ทีมงานของเราเนี่ยเข้าทุกวันนะครับถ้ารู้ว่าช้างอยู่จุดไหนเราเข้าทุกวันไปดูทุกวัน มันก็ไม่ง่ายเลยนะครับในการตามช้างในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโซนแม่น้ำน้อยโซนของอำเภอไทรโยค หรือจะเป็นโซน ผาอ้น ในสวนป่าทองภูมิจนยาวมาถึงทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย บางครั้งเราตามเข้าไปจนถึงหน่วยที่คลองนะซึ่งเป็นครึ่งทางระหว่าง หมู่บ้านจะแกกับบ้านทุ่งเสือโทนหรือบ้านคิตตี้บนนะเราก็เข้าไปนอนค้างคืนอยู่ในป่า แล้วก็ติดตามดูพวกเขา หนทางลำบากนะครับลำบากมาก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ละครั้งก็สูง แต่ด้วยความรักความชอบส่วนตัว เราก็ตามกันไปนะโดยเฉพาะหลวงปู่ท่านนี่หมดหลายสิบล้านกับช้างโขลงนี้นะ ไม่ว่าจะการ ขุดสระ ทำแหล่งน้ำ ปลูกทำแหล่งอาหารทำถนนหนทางอะไรพวกนี้รวมทั้งเจาะบาดาลทำน้ำดื่มน้ำใช้ให้กับชุมชนต่างๆที่มีผลกระทบกับช้างป่า <laughs> หมดไปหลายสิบล้านนี่ก็คือเป้ยทุ่งใหญ่คนที่เจอป่องน้อยเอ้ยไม่ใช่ป่องน้อยเจอเจ้าข้าวต้มเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนต้มข้าวต้มคนแรกเหมือนกัน <laughs> สำหรับน้องวุฒินี่ก็ตอนนี้ ได้พัก กลับจากแนวหน้ามานะ ไปรบกับเขาเหมือนกันกลับจากแนวหน้ามาช่วงลาพัก ก็เดี๋ยว ก็คงจะได้พักยาวแล้ว คือไม่ได้พักหรอกกลับมาอยู่ที่หน่วย ของนบคนะ เจ้าที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าช้างน้อยไม่แอบดูนะเดินย่องย่องไม่แอบดูพอเราเจอเขาก็วิ่งหนี ร้องสนั่นป่าอันนี้ก็คือความน่ารักอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบ แต่ถ้าใครที่ ยังไม่เคยสัมผัสจริงๆแล้วอย่าทำนะครับเพราะว่าช้างเขาไม่คุ้นกลิ่น พอไม่คุ้นกลิ่นเนี่ยบางทีเขาจู่โจมได้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอันตราย
อยู่นี่เอง
นะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า
ไปแอบดูมันอยู่เนี่ย นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
เล็กๆน้อยๆเก็บมาฝากกันนะส่วนแม่น้องข้าวต้มก็อยู่ในโขลงนี้เหมือนกัน
วิ่งไปนู่นแล้ว จ้า
นะ
มาเยี่ยมมาบอกเฉยๆว่าน้องสบายแล้ว
ก็ เดี๋ยว เราจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปของแม่น้องข้าวต้ม
หมอก็ดูแลให้แล้ว
การที่เราทำอัตลักษณ์ช้างป่าแล้วก็บันทึกชื่อไว้เนี่ยทำอัตลักษณ์ไว้มันจะทำให้เราจำได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน
ออกมา ตัวมันอยู่นั่น
นะ เพราะแม่น้องข้าวต้มเนี่ยตอน ที่เขาเป็นสาวๆเนี่ยเขาดุมาก <laughs> เป็นช้างตอนนั้นตกมันไล่กวดแอดมินแทบตาย <laughs> เขาดุก็มันก็เลยถูกบันทึกไว้เป็นพิเศษ นะเขาถึงปัจจุบันนี่เขาก็เป็นร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์นะ สำหรับคลิปที่ใครเอามาลง นะ <laughs> ตัวนั้นมันช้างแก่มากกับผอมนะต่างกับแม่น้องข้าวต้มซึ่งอ้วนท้วนสมบูรณ์ ถ้าเรามองข้างหลังอย่างเดียวเรายังคิดว่าเป็นช้างสีดอ <laughs> แต่ถ้ามองด้านข้างเนี่ยถึงจะรู้นะเพราะว่าเขาก็มีอัตลักษณ์ของเขานะดูที่รอยพับบนหูพับด้านบนพับด้านข้างนะแล้วก็หางที่เขาจะ ด้วนนะมันก็ไม่เชิงด้วนนะแต่ว่ามันจะยาวแค่หัวเข่านะแม่น้องข้าวต้มเนี่ยหางเขายาวแค่หัวเข่า แต่เป็นช้างที่ยังสมบูรณ์นะอายุก็ประมาณสัก18ปีถึง20ปีเนี่ย น่าจะตกลูกครั้งที่2นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าจาก ป่าทองผาภูมิสำหรับแอดมินที่ติดตามดูนะครับสวัสดีครับ